สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบห้า ค่ำเดือนสี่ วันนี้วันขานไม่ถูกกับวอกเป็นวันอธิบดีวันอุบาทและยังเป็นวันเทียนเซียยิกหรือว่าวันฟ้าอภัยวันที่สองของปีด้วยครับ วันนี้มีโอกาสชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะไหว้เจ้าที่บ้านหรือออกไปที่ศาลเจ้า ขอขมาฟ้าดินที่เราได้ทำอะไรผิดพลาดไปแต่จะไม่ขอพรนะครับเป็นการขอขมาสิ่งที่เราได้ล่วงเกินฟ้าล่วงเกินดินและก็เป็นวันดีๆที่จะทำให้เราได้ขอขมาและก็ขออภัยในสิ่งที่เราผิดพลาดล่วงเกินพ่อแม่รวมไปถึงคนใกล้ชิด ทั้งที่เราตั้งใจและก็ไม่ตั้งใจด้วยนะครับวันนี้วันขานไม่ถูกกับวอกเฮงยืนหนึ่งวันนี้คือคุณที่เกิด ปีจอปีมะเมีย และปีกุลครับคุณที่เกิดในปีมะเมียโดดเด่นในเรื่องโชคลาภการเงินผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่าผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้คุณที่เกิดในปีจอเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการงานมีช่องทางในเรื่องของการงานใหม่ๆเดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลยนะครับส่วนคุณที่เกิดในปีกุลโดดเด่นในเรื่องของการเงินและโชคลาภครับสำหรับวันนี้คุณที่เกิดปีวอกต้องระมัดระวังอุบัติเหตุซ่อมรถซ่อมบ้านเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่องคุณที่เกิดในปีมะเสงต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาผิดพลาดเวลามงคลวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาและเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับสีฟ้าสีแดงและสีดำเป็นสีมงคลรับพลังบวกเคล็ดลับสำหรับการบูชาพญานาคนั้นเราจะต้องมีศรัทธาประสาทะต่อพระพุทธศาสนาครับนั่นคือมีศรัทธาโดยไม่มีจิตที่ต้องสงสัยใดๆในพุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพของพระรัตนตรัยเพราะองค์พญานาคนั้นบูชาและนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราตั้งนะโมสามจบและสวดขันธปริตรเราสามารถสวดคาถาขันธปริตรได้ในทุกๆวันและในทุกๆที่โดยเฉพาะเวลาเราท่องเที่ยวเดินทางในลำน้ำหรือทะเลและมหาสมุทรต่างๆสำหรับคาถาสั้นๆนะครับให้กล่าวว่าณติตังพยามะนาคะอภินังนาคาสาธุโนพันเตมะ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 สามจบครับทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์มาพบกับผมและเช็กดวงยืนหนึ่งได้ข่าวเช้า Good Morning Thailand ครับสวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดย Air Asia เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด